สวัสดีครับ อี ซี ยู รีแมพเพาเวอร์ X จังหวัดเลยนะครับ by ช่างอาร์มเมืองเลยนะครับ วันนี้นะครับเจอกับ หนึ่งจุดเก้า สองพันยี่สิบ นะครับ ป้ายแดงนะครับ คันนี้รถออกมาใหม่ครับ ยังไม่ถึง สอง อาทิตย์เลยนะครับ มาจัด รีแมพเพาเวอร์ X สเต็ปสอง วัน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาดูครับ แล้วก็อุด อี จี อาร์ นะครับ สี่จุด เออ อุด อี จี อาร์ สองจุด แบบยกคอออกนะครับ แล้วก็มีทำท้ายรางนะครับ นี่ครับ อยู่ข้างในนะครับ ทำท้ายรางนะครับ เดี๋ยวมาสอบถามเจ้าของรถกันดูดีกว่านะครับ ว่าแตกต่างจากเดิมเยอะแค่ไหนนะครับ นี่นะครับ หนึ่งจุดเก้า รอรอนะครับ ป้ายแดงอยู่เลยนะครับคันนี้นะครับ ลงแม็ก พี อี สามเจ็ด ยางหนาๆมานะครับ นะครับ เดี๋ยวมาสอบถามเจ้าของรถกันดูดีกว่านะครับ สวัสดีครับน้องเอิร์ธครับ
ครับ
มันไหมครับ
มันครับ
เบิ้ลตัดสับระเบิดหรือยังครับ
สับแล้วครับ ระเบิดแล้วครับ
คันเร่งไวไหมครับ
ไวครับ
เบิ้ลตัดสับระเบิดได้แล้วนะครับ
ครับ
นี่นะครับ น้องเอิร์ธนะครับ ออกรถใหม่นะครับ ลงแม็กมาอย่างสวยเลยนะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงเบิ้ลตัดกันดูนะครับ ตรงท่อไฟได้สีมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นท่อออกท้ายไปได้นะครับ อ้าว น้องเอิร์ธเบิ้ล เบิ้ลนี่นะครับ ตัดดังมากนะครับสำหรับ หนึ่งจุดเก้า สองพันยี่สิบ นะครับ สนใจยังไงติดต่อมาที่ทีมงานช่างแบงค์จังหวัดเลยได้นะครับ นี่นะครับ บนอาจจะตกหน่อยนะครับ รีแมพเพาเวอร์ X นะครับ ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด สาม เก้า ห้า หนึ่ง สอง ห้า ช่างอาร์ม รีแมพเพาเวอร์เอ็กซ์เมืองเลยนะครับ สนใจยังไงติดต่อมาได้นะครับ ออนิว สองพันยี่สิบ เบิ้ลตัดสระเบิดตัดดังแน่นอนนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ